จุฬาลงกรณ์ 大学 จุฬาลงกรณ์ 大学 มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ 法政大学 法政大学 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 马西龙大学 马西龙大学 มหาวิทยาลัยมหิดล 农业大学 农业大学 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 艺术大学 艺术大学 มหาวิทยาลัยศิลปากร 师纳卡宁维洛大学 师纳卡宁维洛大学 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ 东方大学 东方大学 มหาวิทยาลัยบูรพา 斯巴顿大学 斯巴顿大学 มหาวิทยาลัยศรีปทุม 兰石大学 兰石大学 มหาวิทยาลัยรังสิต 曼谷大学 曼谷大学 มหาวิทยาลัยกรุงเทพ。